ชั่งมือพกพาแบบนี้ โอ้โห สามารถชั่งได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลด้วยกัน เป็นชั่งแบบดิจิตอลนะ ตัวเลขบอกแบบดิจิตอล ชั่งแล้วสามารถล็อกค่าได้เลย มาดูครับ เราจะชั่งตัวนี้ สังเกตที่ตัวเครื่องชั่งครับ เห็นไหม ถ้าล็อกค่ามันจะขึ้นเป็นตัว H ให้นะ ถ้ามันไม่นิ่งแบบนี้มันจะไม่ขึ้น สังเกตผมจะปล่อยมือปั๊บ เห็นไหม พอค่านิ่งจะขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นตัว H มาแบบนี้ เราก็สามารถปล่อยของได้เลย ปล่อยของแบบนี้ เห็นไหม ค่ามันก็จะล็อกให้เรา ค่ามันก็จะล็อกให้เราอัตโนมัตินะ เราสามารถดูได้ว่าเวลาขณะที่เราชั่งเนี่ย อุณหภูมิชั่งเท่าไหร่ เป็นองศา แล้วก็เป็นฟาเรนไฮต์แบบนี้ นี่ ล็อกค่าให้เรา เห็นไหม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ตัวนี้ที่เราชั่งไปเมื่อกี้ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะ จะชั่งใหม่ รีเซ็ตก็แค่กดปุ่มตรงนี้ เห็นไหม รีเซ็ตเป็นศูนย์ศูนย์แล้วเราสามารถชั่งใหม่ได้เลย